ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า IR นะครับ IR เนี่ยมันย่อมาจาก impulse response นะครับ แล้วถามว่า IR มันคืออะไรนะครับ ตามชื่อมาเลยนะครับ impulse คือการกระตุ้นครับ response คือการตอบรับนะครับ มันก็คือการกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองนะครับ จริงๆ IR เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่อยู่กับโลกแห่งเสียงมาหลายสิบปีแล้วนะครับ จุดกำเนิดของ IR จากที่ผมเคยลองหาข้อมูลดูนะครับ มันเกิดจากการที่มีแนวคิดที่ว่าฮอลล์แสดงดนตรีดีๆ ในโลก อย่าง Carnegie Hall ที่นิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกานะครับ มันจะเป็นห้องแสดงดนตรีฮอลล์แสดงดนตรีที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ได้เสียงที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราอยากจะได้เสียงที่เหมือนไปฟังดนตรีสดที่ Carnegie Hall แต่มาฟังที่บ้านล่ะจะทำยังไง มันก็เลยมีแนวคิดที่ว่างั้นเราลองไปอัดเสียงที่ Carnegie Hall มานะครับ โดยที่อาจจะมีเพลงสักเพลงหนึ่งปล่อยออกมา แล้วเราก็เดินหาตำแหน่งที่เสียงดีที่สุด หรือเราชอบที่สุดใน Carnegie Hall นั้นนะครับ ตั้งไมค์อัดเสียงเอาไว้นะครับ แล้วจากนั้นก็เอาเสียงที่เราปล่อยเนี่ยมาเทียบกับเสียงที่ถูกอัดได้ด้วยไมค์นะครับ เพื่อดูว่ามันต่างกันยังไง ความแตกต่างตรงนั้นมันคือคุณสมบัติทางอะคูสติกของ Carnegie Hall นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาไอ้ความต่างตรงนั้นเนี่ยมาบีบอัดแล้วก็สร้างเป็นฟิลเตอร์ขึ้นมา แล้วเมื่อเราเอาเสียงอะไรก็ตามมาเล่นผ่านฟิลเตอร์อันนั้นเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเราได้ไปนั่งฟังเสียงอันนั้นใน Carnegie Hall นะครับ อันนั้นก็คือต้นกำเนิดของ IR นะครับ จริงๆ มันถูกใช้กับวงการดนตรีมานานมากแล้วนะครับ แต่ในช่วงสัก สิบ ปีหลังมาเนี่ยครับ มันถูกเริ่มเอามาใช้กับวงการพวก Multi Effect พวก Amp Simulation นะครับ IR เนี่ยก็ถูกเอามาใช้ทำหน้าที่เป็น Speaker Simulation นะครับ โดยวิธีการทำ IR ของ Speaker Guitar นะครับ ก็จะวิธีเดียวกับการที่ทำ IR ของ Carnegie Hall เลยนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนจาก Hall เนี่ยให้กลายเป็น Speaker แล้วก็ตัวไมค์ที่จ่อแทนนะครับ เราก็จะได้ IR ที่เป็นฟิลเตอร์ของตู้ลำโพง guitar บวกกับไมค์ที่จ่อนะครับ เอาไปใช้งานร่วมกับ Amp Simulation ในพวก Multi Effect ทั้งหลายนะครับ และด้วยความที่มันสะดวกนะครับ มันสามารถที่จะใส่เข้าไปใน Multi Effect แล้วก็ทำหน้าที่เป็น Speaker Simulation ได้เลย มันก็ได้รับความนิยมเติบโตมาพร้อมๆกับกระแส Multi Effect ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ วิธีการใช้งาน IR นะครับ ก็แค่โหลดมันลงไปในตัว Multi Effect นะครับ และพวก Speaker Sim ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่สามารถทัดทานกระแสความนิยมของ IR ได้นะครับ Speaker Sim หลายๆรุ่นเนี่ยก็สามารถที่จะโหลด IR เข้าไปได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ในการใช้ IR นะครับ เมื่อเราซื้อ IR มานะครับอย่างอันนี้เป็น IR ที่ผมซื้อมาของ Ownhammer นะครับ เป็นแบรนด์ดังเลยนะครับ เราก็จะได้ IR มาเพียบเลยนะครับ ก็จะมีเหมือนแยกประเภท cab มานะครับอย่างสมมติเราเข้าไปในตัว Marshall ปี แปดสิบสอง นะครับ เข้าไปมันก็จะมีแบบเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ใช้กับ Atomic ใช้กับ Fractal ใช้กับ Kemper ใช้กับ Line หก นะครับ ใช้กับ Two Note ซึ่งเขาก็จะปรับพวก sampling rate bit มาให้เหมาะสมกับการใช้งานกับพวก multi ดังๆนะครับ ที่ตรงนี้เราอาจจะต้องทำการบ้านนิดนึงนะครับ เข้าไปอ่านในเว็บที่เขาขาย IR คดินะครับว่าเราต้องใช้แบบไหนนะครับ แล้วก็อ่านในคู่มือของพวก multi effect หรืออุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยว่ามันใช้กับอะไรได้บ้างนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรพวกนั้นนะครับ ก็อาจจะใช้เป็น IR แบบมาตรฐานนะครับ ก็คือเป็น wave file สองร้อย millisecond หรือ ห้าร้อย millisecond ได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นค่าความละเอียดของ IR นะครับ สมมติกดเข้าไปเนี่ย เราก็จะเจอว่ามี sampling rate ต่างๆ ที่อัดมาให้เลือกใช้ได้นะครับ มี สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ สี่สิบแปด แปดแปดจุดสอง แล้วก็ เก้าสิบหก นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกก็ต้องอ่านคู่มือนิดนึงว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันรองรับ sampling rate ที่ความละเอียดระดับไหนนะครับไอ้เรื่อง sampling rate bit depth เนี่ยผมเคยคุยไว้แล้วใน six-strings diary นะครับใครสนใจลองไปย้อนดูได้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วพอเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะมี IR มากมาย ให้เลือกใช้นะครับ มีแบบเฉพาะเจาะไปมาหรือ mix มาให้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับ คือค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีการอัดแบบเหมือนตำแหน่งไมค์ที่ต่างกันเจาะเจาะแบบใกล้ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าไปอ่านนิดรายละเอียดนิดนึงว่า IR ตัวที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ความยุ่งยากในการใช้ IR ก็จะมีอยู่อีกนิดนึงนะครับ ก็คือเราไม่สามารถกดแล้วฟังเสียงได้ เราจะต้องลองโหลดเข้าไปในอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ถึงจะฟังได้ว่าอันไหนเสียงดีนะครับ ทีนี้ด้วยความที่มันเยอะมากนะครับ ผมอาจจะลองให้ดูทั้งหมดไม่ไหวนะครับ ผมอาจจะลองเลือกมาสักสอง cab นะครับ ให้ลองฟังเทียบปรากฏว่าสอง cab เนี่ยมันให้ความรู้สึกต่างกันยังไง ให้เสียงต่างกันยังไงนะครับ และใน cab เดียวกันเนี่ยถ้าใช้คนละไฟล์ IR เนี่ยมันจะให้เสียงที่ต่างกันยังไงนะครับ สุ่มๆเอานะครับ เพราะว่าหลังๆผมก็ไม่ได้ใช้ IR เลยนะครับ ใช้พวกเป็น speaker sim มากกว่านะครับ ตอนนี้ผมโหลด IR ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัว Waza Tube Amp Expander นะครับ ก็มี Marshall สองอันนะครับ ไฟล์เบอร์ ศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ โหลดมาให้ลองฟังกันเฉยๆนะครับ แล้วก็มีตัว Retro นะครับ อันนี้ก็เป็น cab ของ Mesa นะครับ เดี๋ยวให้ลองฟังกันว่า IR มันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกลองปิดไปก่อนนะครับ ถ้าไม่มี IR นะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ ทรมานมากเลยนะครับ เปิด IR ขึ้นมา อันนี้เป็น IR ของ Marshall นะครับ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ถ้าลองเปลี่ยนเป็น Marshall เบอร์สิบนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ IR ที่มาจาก cab เดียวกันไมค์เดียวกันนะครับ จากที่ฟังดูผมคิดว่าก็คือตำแหน่งการที่เขา miking เนี่ยมันก็จะเอียงออกไปจากตรงกลางนะครับ สังเกตว่าเสียงแหลมมันจะหายไปเบสจะเยอะขึ้นมานะครับ ก็เหมือนตอนที่เราปรับพวก mic position ในตัว speaker sim เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ลองฟังเทียบกับ IR ของ cab ตัว Mesa นะครับ Retro ก็อีก character หนึ่งเลยนะครับ ลองกลับไปเป็น Marshall นะครับ ครับคือ IR เนี่ยโดยรวมๆเนี่ยมันสะดวกครับแค่โหลดลงมาก็ใช้ได้เลย ไม่เป็นจะต้องไปปรับค่าอะไรเองเลยนะครับ ใช้ง่าย แต่ว่าข้อจำกัดของมันเนี่ยก็คือเราจะต้องลองหาเองว่า IR ไฟล์ไหนเหมาะกับเสียง guitar และแอมป์ที่เราใช้นะครับ แล้วการโหลดเข้ามาแต่ละอันเนี่ยมันใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยมันไม่ได้สะดวกเหมือนพวก cab sim ที่เราสามารถที่จะกด simulate ขยับค่าต่างๆได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีและข้อจำกัดของ IR นะครับ